อู้อะไรวะนี่เออแบบอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยชั้นบ้าอะไรวะเนี่ยเออสีเขียว สีเหลือง สีส้มอ๋อเจ้ามันไม่อ่านไม่ดูแล้วดีกว่า อันนี้คืออะไรวะ Tower of Com Bro Color Color Climbing อะไรวะ เออช่างมันเถอะเล่นกันเลยแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกันเลยโอเคเล่นกันเลย อันนี้อะไรวะเนี่ยไม่รู้เสียงเพลงติดลิขสิทธิ์ไหมนะแต่น่าจะไม่ติด เอาอู้โอ้แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยสองคนกำลังกระโดด obby อยู่นะแล้วก็จะกระโดดตามนะ นี่แน่ อันนี้คืออะไรแถบด้านล่าง เออ อ๋อ อันนี้เป็นการ เอาอันนี้มันแอดมินไม่ใช่เหรอเฮ้ยมีแอดมินนี่ไงโคตรเฟี้ยวเลย แต่มันจะไม่ใช่แอดมินนะ <coughs> ลูกผู้ชายที่แท้จริงเลยไม่ใช่แอดมินนะครับนั่นน่าจะใช่ฝีมือที่แท้จริง อันนี้เหมือนผมเคยเล่นอยู่ โอเคชึบชึบชึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยากนะเนี่ยท่านผู้ชมมันยากอยู่ เออทำเป็นเล่นมันยากนะเนี่ย อึ๊บโอ้ยกระโดดไม่ติดสิเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะใช้มุมนี้ก็ได้อ๋อ เอ้ยเอ้ยอ้อ กระโดดไม่ติดสักที เฮ้ยมันยากอยู่ครับเนี่ยโอ้ my god คนเล่นโทรศัพท์นี่คือกากไปเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยตกอ๋ออะไรวะเนี่ยเออ มันจะไปสักทีได้ไหมเอ้ยโอ้ยไม่ได้สักทีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออโอ้ยไม่ได้ โอ้ยบ้ารู้ตูดมากไอ้ตูนมึงเอ้ยเนี่ยมันไม่ได้ อ้อ แบบมันเป็นดูโคตรยากเลยอยากเปลี่ยนแบบเล่นมากแต่มันเปลี่ยนไม่ได้ เดี๋ยว ไปได้ขอร้อง <gasps> yes yes โอ้โอ้โอ้ท่านผู้ชมผมทำได้แล้ว yes yes โอ้โห ขอแค่นี้จิ๊บท่านผู้ชมเมื่อกี้แบบแค่การแสดงนะไม่ต้องกลัวอะไรเมื่อกี้นะ มัน easy ท่านผู้ชมยังหัด อันนี้คืออะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ย เอาจริงดิเพื่อน อย่าล้อเล่นกันเลยนะ เรามีอาชีพเรามีอะไรที่ต้องให้ทำเยอะ เราอาจจะไม่ต้องกระโดดตรงนี้ก็ได้นะที่จริง อะไร เฮ้ย เองลอยตรงนั้นได้ไง หรือว่าเองใช้โปรวะ อ่ะมันอาจจะใช้ตรงนี้ก็ได้นะผู้ชม โอเคเดี๋ยวจะกระโดดแล้วกันนะว่าแต่ไอ้หัวที่ลอยนี่ไงสงสัย มันมีให้อะไรให้เกาะ มันก็ไม่มีไม่ใช่เหรอ โอ้ยเกือบตัว ไม่ไหวแล้วนะผู้ชมนี่ใช้อันนี้เลยขี้เกียจไปเริ่มใหม่ เอ้ยจุ๊บอ้อมันอ๋อมันก็เดี๋ยว โอ้เอาก็ได้แอร์ลองสักครั้งก็ได้แอร์ตรงนี้รอบสุดท้ายแล้วกันนะผู้ชมถ้ากระโดดไม่ได้คือก็ไม่ต้องกระโดดละ อุ้ยอ๋อกระโดดไม่ได้ตูนมันก็ไปตรงอื่นดีกว่าท่านผู้ชมเฮ้ย tower โหยังเยอะเลย เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกตมันตกแต่งแบบเกี่ยวกับเฮ้ยนี่มันตึกคลาสสิกไม่ใช่เหรอท่านผู้ชมนี่มันโมเดลคลาสสิก โมเดลคลาสสิก Roblox ไม่ใช่เหรอท่านผู้ชมใช่เลยเนี่ยไอ้มันใช่เลยท่านผู้ชมโมเดลคลาสสิกเลยนะเนี่ย โอเคเขาข้างบนมีอะไรมากมายที่ต้องให้ทำนะผู้ชม เดี๋ยวดูสิอันนี้คือโอ้เราจะลองอันนี้กันเด้อเราอาจจะฟลุกผ่านก็ได้นะตรงนี้ชั้นเนี้ย อะไรวะเนี่ยให้ทำแล้วโอ้ไม่เอาไม่เอาดีกว่าดูซับซ้อนไม่ชมไม่เหมาะคนอย่างผมหรอกนะคนอย่างผมนี่ต้องอะไรง่ายนะผู้ชม นี่ถ้ายากเกินไปก็ผ่านไม่ได้ผู้ชมแต่ถ้าง่ายเกินไปก็ ผ่านไม่ได้อยู่ดีนะผู้ชมมันต้องแบบยากแบบยากพอดีพอดีนะ แต่ผมอยากรู้ว่าถ้าไปชั้นข้างบนแล้วจะเกิดอะไรขึ้น นี่โอ้โหเกือบก็มาโอ้ my god อย่างเยอะ ทำให้คนเล่นนะมันเนี่ยทำให้ผีเล่นหรือเปล่าผู้ชม โอ้ อันนี้น่าจะไม่ใช่สำหรับที่อันนี้น่าจะไม่ใช่ที่สำหรับคน พิการนะเราบอกนะผู้ชมนะก็ คนแบบอะไรนะคนเขาเรียกว่าอะไร คนเก่งๆเขาเล่นกันนะผู้ชมไม่บอกคนแบบนุ๊บๆนะผู้ชมนะ แต่ผมเล่นเก่งนะในโทรศัพท์อาจจะกากนะผู้ชมแต่ในคอมโคตรเล่นเก่งเลยเออเล่นเก่งจริงๆเลยนะดิอะไรวะดิ เฮ้ยเพื่อน ใครวะเนี่ยไม่รู้จักเลยโอ้โหถอดหัวได้ด้วยเป็นไรไหมเพื่อนไปโรงพยาบาลไหม อันนี้คืออะไรวะเสื้อแมวด้วยผู้ชมเหมือนจะเป็นเสื้อมีมด้วยนะ อันนี้คืออะไรวะ อันนี้คือเสื้อแมวแล้วเหมือนเจ้าของเกมนี้จะรักแมวนะผู้ชม คือเจ้าของเกมนี้น่าจะรักแมวมากน่าดูเลยก็เลยเอาเสื้อแมวมาใส่ให้ตัวละครพวกนี้ โอเคถ้าเรากระโดดลงไปด้านล่างล่ะเราจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะจะตายไหมนะผู้ชมหวังว่าจะไม่ตายกันเอามืดมืดมืดอะไรวะเอาโอเคไม่ตายดีจริงเลยครับพี่ เดี๋ยวนะ เฮ้ยอันนี้ชั้นแล้วไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองขึ้นชั้นนี้แล้วกันนะ นี่ชั้นนี้เลย นี่เบิ่มเบิ่มเลยอะเบิ่มเบิ่มเลยเดี๋ยวโอ๊ไปตรงนั้นเหรอโอเค เลยจะไปเล่นกันครับ เฮ้ยปีนสิเว้ยเอาปีนสักทีโอ้จ้า